ซีฟู้ดด้วยแบบนี้ ดีงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ยัดเข้าปากไปทั้งหมดนี่เลยจ้ะ ได้มาแล้วนะคะกับเซตนี้นะคะในราคา 232 บาทในแอปพลิเคชัน Line Man นะคะ แต่เขาว่ากันว่าถ้าสั่งผ่านเพจเลยนะคะ อยู่ในราคา 199 บาท ถูกไปอีกจ้า ได้ทั้งหมดนี้นะคะ มีทั้งสาหร่าย น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไข่กุ้งแบบนี้เลย แล้วก็ ไข่ดองนะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการรับประทานจะเป็นยังไง วิธีสั่งผ่าน Line Man นะคะสำหรับปลาแซลมอนดอง เข้ามาที่แอป Line Man กดสั่งอาหาร search คำว่า อันนี้ให้จัดส่งที่อยู่ก็เลือกเป็นที่อยู่บ้านไปนะคะ สมมุติเลือกอันนี้ แล้วค้นหาร้านคำว่า GYozap เกี๊ยวแซบขึ้นมาเลย ร้านนี้นะคะก็ ร้านของเราก็คือเกี๊ยวแซบ gyoza halal นะคะ ค่าส่งตอนนี้ฟรีอีกด้วย ถ้าใช้โค้ดคำว่า very good นะคะ ลดไปอีก 30 บาทแน่ มาดูกัน วันนี้เราอยากทานแซลมอนดองนะคะ เราก็เลือกไปที่เมนูข้าวแซบ แล้วก็เลือกไปที่เมนูเซตแซลมอนดอง ในเซตนะคะจะประกอบไปด้วยข้าวญี่ปุ่นไข่กุ้งไข่ดอง สาหร่ายปลาแซลมอน แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมดทั้งหมดนี้ไปเลยนะ อย่างละหนึ่ง แต่ถ้า รู้สึกว่าอยากเพิ่มท็อปปิ้งนะ ก็เพิ่มไข่ดองไป หรือถ้า ใครไม่อยากเพิ่มก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าข้าวน้อยเพิ่มข้าวก็ได้นะคะ นี่แล้วกดใส่ตะกร้าเลย เสร็จแล้ว กดมันก็จะขึ้นมานะคะว่าที่อยู่เรียบร้อย เซ็ตข้าวแซลมอนดอง ค่าส่ง0 บาทจ้า จะใช้คูปอง very good เมื่อกี้ก็ได้นะ สามารถใช้คูปอง Very Good นี่ปั๊บเข้าไป ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะคะ ลดไปอีกเหลือ 200 คุณ แล้วก็กดสั่งกดยืนยัน ปึ๊บ พอกดยืนยันเสร็จแล้วก็รอออเดอร์สวยๆได้เลยจ้า
ทานนะคะ เราก็สามารถทานได้หลายแบบเลย เอา สาหร่ายมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตักข้าวญี่ปุ่น มันก็จะออกเหนียวๆนิดนึง แบบนึงนะคะ แล้วเราก็ ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลย ปลาแซลมอนนะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ตักไข่กุ้ง โปะลงไปสักนิด ดูสิคะ ดูความสีแดงของเขานะคะ เดี๋ยวจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปค่ะ นี่นะ ซูมใกล้ๆนะคะ การ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยแบบนี้ ดีงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ยัดเข้าปากไปทั้งหมดนี่เลยจ้ะ ดีงามมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ อยากให้ลองนะคะ ที่ร้าน gyozap จ้ะ นี่นะ หรือจะกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ กินกับ ไข่ดองนะคะ ดูความไข่ดองใกล้ๆนะคะ ดูความไข่ดองใกล้ๆแบบนี้นะคะ หรือเราตักราดไปอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ย โอ้ นี่ราดน้ำแบบนี้เลย กินกับข้าวสวยดูความไข่นะคะ ถ้าตักกับข้าวสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความพริกเห็นไหมคะ โอ้โห แบบดีอ่ะ ไข่ดองแบบ เข้ากันสุดๆกับข้าวนะคะ ยิ่งน้ำของเขานะคะ หรือว่าจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ นี่ ตักกินฟินอย่าบอกใครเลยจ้า แบบดีมากๆ กินกับสาหร่ายนะ สาหร่ายนี่กินเปล่าได้เลยนะคะ นี่นะ แซลมอน ซูมแซลมอนใกล้ๆนะคะ แซลมอนเนี่ยนะคะ แซลมอนนอร์เวย์นะคะ ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ ฉ่ำๆนะ แล้วก็ตักกินกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมจกกับไข่ด้วยนะ ใครยังไม่เคยลองนะบอกเลยว่านัวจ้ะ นี่นะ กินสาหร่ายแก้ว ใครที่สนใจนะคะ สั่งได้นะคะ ที่ร้าน gyozap โดยตรง หรือสั่งได้ใน LINE MAN นะคะ ตามไปได้กันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะ ฟินมากอะ